สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด เมษายนนะฮะ อยู่กับอเจริญยนต์เซอร์วิส by อุคงพัทยานะ อีกเช่นเคย เช้านี้ก็มีรถมา service นะสองคัน มี Ranger ตัว ที หก เกียร์ manual นี่หนึ่งคันนะ แล้วก็ Ranger ตัว เอ็ม ซี เกียร์ออโต้คันนี้อีกหนึ่งคันนะฮะ อ่า Ranger เอ็ม ซี คันนี้นะ ก็จะมาทำการ service เช็คระยะ ก็จะมีเปลี่ยนตัวน้ำมันเครื่องนะฮะ เปลี่ยนตัวน้ำมันเกียร์ออโต้นะ เปลี่ยนแบบเปิดอ่างล้างอ่าง แล้วก็เปลี่ยนตัวไส้กรองเกียร์นะ เปลี่ยนกรอง อากาศ เปลี่ยนกรองแอร์นะ แล้วก็มีกรองโซล่า แล้วก็มีปีกนกบนข้างซ้ายตัวหนึ่งนะฮะ อ่าอันนี้ก็เป็นในส่วนของเกียร์กรองเกียร์ออโต้นะฮะ อ่า ตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนของการที่จะ อ่าเปิดตัวอ่างน้ำมันเกียร์ลงมานะ เราจะถ่ายแบบเปิดอ่างล้างอ่างแล้วก็เปลี่ยนไส้กรองเกียร์เลยนะ เพื่อความสะอาดนะของเกียร์นะและช่วยยืดอายุการใช้งานของเกียร์ได้ดีที่สุดนะ การเปลี่ยนถ่ายแบบนี้นะฮะเปลี่ยนไส้กรองเกียร์ไปด้วยเลยนะครับผม ส่วน ที หก คันนี้นะ เกียร์ manual ก็มาด้วยปัญหาเรื่อง คลัตช์จมคลัตช์หาย ซึ่งเป็นอาการประจำของ เกียร์ manual อยู่แล้วนะสำหรับ Ranger แล้วก็ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะ ที่เป็นเกียร์ manual นะฮะขั้นตอนนะเราก็จะต้องทำการยกเกียร์ลงนะฮะ ยกเกียร์ลงมาเพื่อจะเปลี่ยนตัวแม่ปั๊มแม่ปั๊มจะอยู่ในเกียร์นี่เลยนะอยู่ในหัวหมูเกียร์นี่เลย ต้องยกเกียร์ลงมาเท่านั้นถึงจะเปลี่ยนตัวแม่ปั๊มได้นะครับผม นะสำหรับการเปลี่ยนแม่ปั๊มคลัตช์ ของเกียร์ manual ของตัว Ranger แล้วก็ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ที่เป็นเครื่อง สองจุดสอง กับเครื่อง สามจุดสอง นะฮะต้องยกเกียร์ลงมาเท่านั้นถึงจะเปลี่ยนตัวแม่ปั๊มคลัตช์ล่างได้นะครับผม อาการก็คือเหยียบไปแล้วมันจะจมหายลงไปแล้วเวลาเราปล่อยเท้ามาเนี่ย ขาคลัตช์มันจะเด้งกลับมาไม่สุดจะเด้งกลับมาครึ่งหนึ่งนั่นแหละคืออาการของเรื่องแม่ปั๊มคลัตช์มันเริ่มเสื่อมสภาพแล้ว นะถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ควรรีบเปลี่ยนนะรีบเปลี่ยนเพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานๆมันจะจมหายไปเลยจนนี้เราจะเข้าเกียร์ไม่ได้รถจะขับไม่ได้อีกเลยนะครับผมเมื่อมีอาการเตือนโดยการที่ว่าเหยียบคลัตช์ไปแล้วปล่อยเท้าออกมาแล้วขาคลัตช์มันเด้งกลับมาไม่สุดในตำแหน่งเดิมมันเนี่ยคืออาการของแม่ปั๊มคลัตช์จมนะฮะแม่ปั๊มคลัตช์เสียนั่นเองนะก็ควรรีบแก้ไขรีบรีบทำการเปลี่ยนนะครับผมนะ คราวนี้ก็สองคันนะสองคันนี้ก็ ปาเข้าไปครึ่งค่อนวันแล้วนะฮะ อ่าแต่ละเคสแต่ละรายการที่ทำนะฮะปาไปครึ่งค่อนวันแล้วนะครับผม อันนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนในการที่จะ เปิดตัว อ่างเกียร์นะเพื่อที่จะ เอาอ่างเกียร์ลงมาล้างแล้วก็เปลี่ยนตัวไส้กรองเกียร์ใหม่แล้วก็เราก็จะทำการฉีดล้างบริเวณตรงสมองเกียร์ให้ด้วยนะฮะก่อนที่จะประกบทุกอย่างกลับแล้วก็เติมน้ำมันเกียร์ตัวใหม่เข้าไปนะฮะ น้ำมันเกียร์ก็เป็น น้ำมันเกียร์แท้ศูนย์นะฮะน้ำมันเกียร์แท้ศูนย์